พอมันมีข่าวมาเราก็งงๆแล้วเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเอ้ยถ่ายรูปอะไรเงี้ยว่าเราแบบเอ้ยไม่ได้มีอะไรช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็กำลังเตรียมทำโปรเจกต์ด้วยกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบว่า เออไม่ค่อยได้เจอแล้วก็แบบเครียดเรื่องงานกันด้วยอะไรเงี้ยณตอนที่เห็นผมก็ มีความรู้สึกกับตัวเองว่า ผมไม่เลิกหรอกผมไม่เลิกหรอก คือเรื่องเรื่องที่ต้าเหนิงลบรูปเนี่ยมันไม่มีอะไรครับผมมันคือแบบเหมือนเป็นการทะเลาะแล้วก็งอนกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ผมแต่ว่าไม่ไม่มีไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้เลิกกันเลยอะไรเงี้ยครับผม อะไรนะครับ ผมว่าผมทำตัวไม่ดีนิดหน่อยครับผมครับผมครับผมผมเพิ่งรู้อันนั้นแต่ว่าแต่ว่าคือคือหมายถึงว่าณตอนที่ เขาเขาลบรูปไปแล้วเนี่ยมันคือผ่านมานานแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าวันที่รู้เนี่ยคือเราก็ยังปกติกันอยู่อะไรเงี้ยก็วันนั้นก็ยังงงๆกันอยู่เลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เพิ่งมารู้ตอนที่พี่ๆนักข่าวรวบรวมข่าวว่าเขาลบ
ใช่ ใช่เริ่มเห็นจากตอน Twitter อะไรเงี้ยครับผมครับคือคือผมก็ไม่ได้ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วถึงขนาดตอนที่มันมีข่าวออกมาแล้วเราก็โอเคกันแล้วเราก็ปกติกันแล้วเราก็มีความงงๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไม่มีอะไรเลยครับ
อันนั้นคือลบลบหรือซ่อน
อานาไม่แน่ใจครับผมไม่ได้ถามเหมือนกันครับเพราะว่าแบบเราก็ปล่อยข้ามเรื่องนี้ไปเลยแล้วพอ พอมันมีข่าวมาเราก็งงๆแล้วเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเอ้ยถ่ายรูปอะไรเงี้ยว่าเราแบบเอ้ยไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ย ใช่ใช่
ตอนที่เคลียร์กันแบบ ยากไหมคะตอนนั้นที่เขางอนเรา
ไม่ยากครับผมผมว่ามันก็ปกติอะครับหมายถึงว่าแบบคือผมผมเชื่อว่าทุกแบบความสัมพันธ์มันต้องมีปัญหาอยู่แล้วมันไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่มันราบรื่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับผม
กี่วันที่เราจับอากัปกิริยาได้ว่าต้าเหนิงกำลังงอนเราอยู่
คือมันมันก็ไม่ไม่ถึงขนาดว่าแบบเราจับอาการได้เลยว่าเฮ้ยงอนอยู่อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความไม่เข้าใจที่แบบเราค่อยๆใช้เวลาในการปรับปรับความเข้าใจปรับความเขาเรียกว่าอะไร ความรู้สึกกันอะไรเงี้ยใช่
แต่รอบอื่นๆเขาก็ไม่ลบไม่ซ่อนไม่อะไรทำไมรอบนี้เขาถึง
อันนี้ก็ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นแบบว่า ด้วยอารมณ์นะตอนนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ช่วงช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็กำลังเตรียมทำโปรเจกต์ด้วยกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบว่า เออไม่ค่อยได้เจอแล้วก็แบบเครียดเรื่องงานกันด้วยอะไรเงี้ยครับผม
พอเห็นกระแสข่าวว่าเลิกแล้วอะไรกันแล้ว มันยังไงตกใจไหม
ณตอนที่เห็นผมก็ มีความรู้สึกกับตัวเองว่า ผมไม่เลิกหรอก ผมไม่เลิกหรอก อ๋ออ๋อ
อันนี้อันนี้คือบอกเขาหรือบอกยังไงบอกเขาไหมไม่เลิกหรอก
เอ่อไม่ได้บอกเขาครับผมแต่ว่าหมายถึงว่าด้วยด้วยความที่ที่ที่ความเป็นตัวผมด้วยที่แบบผมรู้สึกว่า เออไม่ว่ามันมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากเคลียร์ความรู้สึกกับเขามากกว่าผมไม่ได้แบบอยากให้มันถึงขั้นเลิกกันเพราะว่าแบบเอาจริงๆมันก็คบกันมานานตั้งแต่เด็กแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า มันอยู่ในจุดที่ทั้งผมแล้วก็เหนิงเนี่ยกำลังจะโตแบบเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วด้วยอะไรเงี้ยคือเรื่องของอนาคตอ่ะเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดอยู่แล้วแค่ณปัจจุบันเนี่ยเราเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเราก็แค่ทำให้มันดีที่สุดอันไหนที่เราทำพลาดเราก็ขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน
คนเดียวคนนี้แน่นอนในใจเรา
อยากให้เป็นอย่างนั้นครับผมครับผม ผมก็ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
อันนี้อันนี้อันนี้คือเขาเป็นการงอนหนักในครั้งแรกเลยมะ
จริงๆมันก็ไม่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครับครับผมเพราะว่าเอาเอาจริงแล้วด้วยด้วยความที่ที่ผมเป็นตัวผมอย่างเงี้ยด้วยอะผมก็รู้สึกว่าผมก็บอกกับพี่ๆตลอดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบว่าดีไปหมดอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมก็มีปัญหาที่แบบผมยังต้องแก้ตัวเองอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมคือเราจะบอกกันตลอดแล้วว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราเราก็จะเคลียร์เราก็จะคุยกันเลยเนี่ยแต่มันก็มันก็จะมีบางครั้งที่แบบว่าด้วยความที่อารมณ์มันปรี๊ดหรือว่าแบบณสถานการณ์ตอนนั้นอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบเราไม่ได้คุยกันเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ย
อย่างเจเจเองแบบอย่างเป็นผู้ชายค่ะจับ sense ออกไหมคะว่าผู้หญิงกำลังงอนอยู่เราดูออกไหมคะ
อ่าเอาจริงๆแล้วผมไม่รู้เลยครับครับ คือคืออันนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อเสียของผมที่แบบว่าผมอาจจะ ไม่ไม่ค่อยได้สังเกตแล้วผมก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยสมมติว่าจังหวะนี้เขาแบบว่ารู้สึกไม่ดีหรือว่าแบบผมทำผิดไปแล้วผมไม่ดันไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าพอผ่านไปเรื่อยๆเขาก็จะมาคุยกับผมว่าเฮ้ยเนี่ยรู้ไหมว่าทำอะไรผิดทำอะไรแบบให้เขารู้สึกไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยพอผมรู้แล้วผม ผมก็จะเหมือนขอโทษแล้วก็บอกเหตุผลของผมว่าเอ้ยที่ผมทำแบบเนี้ยเพราะว่าผมผมรู้สึกยังไงแล้วก็ถ้ามันทำให้เขารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยผมก็ขอโทษด้วยอะไรเงี้ย
คือคือยังไงเราก็จะไม่ยอมเสียคนนี้ไป
ผมก็ไม่ได้อยากเสียผมจะพยายามให้เต็มที่ที่สุดครับ
อย่าง
ฝากให้กำลังใจด้วยครับ
อย่างตอนอย่างตอนที่แก้ข่าวอย่างเงี้ยพี่ก้องเขาอยากจะโพสต์ให้ไหมคะหรือว่าแบบพี่ก้องช่วยหน่อยหรือว่ายังไง
คือด้วยด้วยความที่ณณตอนนั้นน่ะเราอยู่ด้วยกันพอดีด้วยครับแล้วก็กินข้าวกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้มันไปไกลมากกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าณณตอนนี้เราก็ยังเนี่ยเขาก็ยังนั่งข้างๆผมอยู่แล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็คุยกันอยู่ปกติอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่อยากให้แบบทุกคนคิดกันไปไกลเกินไปอะไรเงี้ยก็รีบตัดจบดีกว่าเอาจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเหมือนติดตามทั้งผมแล้วก็เหนิงแล้วก็ชอบในคู่ของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามถึงในอนาคตเนี้ยผมก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก็ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็เข้าใจความรู้สึกเสียใจทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ อนาคตมันก็เป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับครับผม
อ่ะเจพี่ขอถามเรื่องที่เราไม่ไปเสร็จสิ้นนาดาวมิวสิก
อ๋อครับผมได้
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเราเราไม่ตอบ
เอาจริงแล้วอ่ะคือผมอ่ะรู้สึกว่าผม ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่กับนาดาวมิวสิกแล้วก็ที่ผ่านมาพี่ๆที่นาดาวมิวสิกเนี่ยเขาให้ให้โอกาสผมมาโดยตลอดอะไรเงี้ยทั้งแบบเอ่อให้ทำ อี พี เดี่ยวของตัวเองได้มี unit ของ J-Ice แล้วก็แบบ ได้ไปโชว์หลายๆที่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอผ่านมาสักพักผมรู้สึกว่า เราอยากลองที่จะแบบว่าโตโตมากขึ้นที่แบบว่าจะได้ศึกษาแนวเพลงมากขึ้นหรือว่าได้ทำอะไรที่มันแบบ เอ้ยลองทำด้วยตัวเองจริงๆมันเราจะสามารถทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยเป็นจุดที่ว่าแบบเอ้ยงั้นเราก็ต้องขยับโตขึ้นแล้วแหละอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยเป็นจุดตัดสินใจที่ว่าแบบ เออเราเราขอพักจากนาดาวมิวสิกก่อนดีกว่าคือเขาให้ ให้ให้ผมทำเต็มที่มากๆเลยครับแล้วก็ทีมทีมทุกทีมในนาดาวมิวสิกเนี่ยเขาว่า support ดีมากแต่ว่าตัวผมเองรู้สึกว่าผมอยากลองที่จะแบบออกไป explore เองอะครับผม คือด้วยด้วยความที่ตอนนี้แบบ พอระบบของนาดาวมิวสิกอะเขาอย่างที่บอกว่าเขาดูแลอย่างดีแล้วเขาก็จะมีทีม support ทุกด้านอะไรเงี้ยมันมีมันเลยมีบางทีที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะ แบบที่ที่ผ่านมามันไม่ได้มาจากเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเสียดายไหมอะครับคือเอาจริงแล้วผมรู้สึกว่าวันหนึ่งมันก็ต้องอยู่ถึงจุดที่แบบผมกับไอซ์มันต้องแยกกันอยู่ดีครับเพราะว่าหมายถึงว่าถึงวันหนึ่งเราก็ต้องโตไปไม่ว่าจะเป็นผมหรือไอซ์อะไรอย่างเงี้ยสถานะตอนนี้มันแค่ผมไม่ได้อยู่นาดาวมิวสิกแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เวลาที่ไปเจอพี่ๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ยังแบบเดินไปปรึกษาเขาเหมือนเดิมครับครับผม
แล้วพี่ถามเลยว่าหลายคนมองว่าเราจะไปทำกับพี่กอล์ฟ
มีมี plan แล้วครับ เดี๋ยวก็น่าจะรู้กันเร็วๆนี้ จริงๆจริงๆระหว่างผมกับพี่ก๊อฟเนี่ยก็ก็เป็นพี่ที่เป็นพี่น้องที่ดีมาตลอดแล้วพี่ก๊อฟก็ support ผมมาตลอดครับผม แต่ว่าคือในใน plan ของผมในอนาคตอย่างเงี้ยก็คือ ผมอยากรอให้มันแบบว่า confirm ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาตอบทุกพี่ทีเดียวดีกว่า ระหว่างผมกับนาดาวมิวสิกอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นเรื่องใหญ่เลยครับผมคือในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะต้องมีโปรเจกต์ที่ได้ทำด้วยกันแน่นอนอีก